สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเปิดของขวัญแล้วก็รีวิวนะคะ เสื้อโค้ทของ Canada Goose นะคะ เพราะว่าเราอยากได้ของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญสำหรับวันคริสต์มาสนะคะ
Yeah.
สามีก็ห่อให้ส่วนเราก็ติดโบนะคะ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลย Unboxing Canada Goose Rossclair นะคะ เดี๋ยวจะไปดูข้างในว่าเป็นยังไงกันนะคะ
Yeah.
ตัวต่อไปนะคะ ลูกสาวจะเป็นนักรีวิวนะคะวันนี้เปิดพร้อมกันเลย เดี๋ยวออกก่อน เปิดพร้อมกันเลยค่ะ บอกแล้ว
From Daddy in the juice.
อ่ะอ่ะออกมาค่ะ ออกมาค่ะ
Daddy.
เดี๋ยวเปิดค่ะ น้องมาโล ว้าว ออกเลย เปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะอืม Wow, have the envelope ก็มีซองมานะคะซองสวยมาก ซองก็จะบอกราคานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลบวก tax อีกเอ่อก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ดอลเก็บไว้ให้ดี น้องมาโลไม่กัดกล่องลูก เดี๋ยวให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็มีเสื้อโค้ทใช่ไหม แล้วก็มีถุงกาเมน ถุงใส่เสื้อโค้ทเนาะ แล้วก็มีไม้แขวนให้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ไซส์ M เนาะ per medium A เดี๋ยวมาลองกันเลยเนาะ อันนี้สั่งแบบคลาสสิกนะคะ ทั้งเอ่อโลโก้แบบคลาสสิก แล้วก็ไซส์ก็แบบคลาสสิกนะคะ มันจะมี cushion ก็คือจะสำหรับคนตัวเล็กๆหน่อย มันเหมือนกับแน่นกว่า ปุ๊บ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 ซิปนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีซิปคือเลิศมาก เม็ด Can you take Malo out? นี่นะคะ
Somewhere
นี่กระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ คือเหมือนสองชั้น ที่ชอบมากก็คือกระเป๋า นี่นะคะ สองข้างเลย ก็อันนี้ คือ ดึงออกมาได้ กระดุม เลิศมากซิปก็คือดี มีตรงนี้ด้วย ก็คือมีพื้นที่อ่ะ มีเดียม ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ สามารถ ขยายได้ด้วย ค่ะในกรณีที่เหมือนแบบไปสกีหรือไปอะไรอย่างเงี้ย ปิดแบบนี้ น้องมาโลมาอีกแล้วนะคะ นี่ก็ปิด โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็สามารถ adjust ได้ เหมือนมันเป็นเหมือนมันมีลวดอยู่อ่ะ
Why is that foot must pull back? That's not, you're not wearing it.
So you can adjust it like that.
No, what's Canada? Oh, I see.
You can do this.
Yeah, yeah, that, that makes sense. Okay.
คือสามารถ ถอดก็ได้
Take a picture of mine. I can hold on.
เป็นแบบนี้ ใส่ได้ตอนที่ อากาศข้างนอกก็ลบสิบ ถึงลบยี่สิบองศาเนาะ นี่ก็ มีกระเป๋าตรงนี้ เป็นซิป ข้างใน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าตรงไหนอีก ไม่มีแล้ว ที่ชอบอีกอย่างก็คือเขาจะมีแบบสมมติใส่แล้วมันร้อนๆใช่ไหมคะ ตอนเดินเนี่ย เขาก็จะมีอันนี้ ก็ไม่ต้องสะพายที่เสื้อ ไม่ต้องแบบใช้มือแบบถืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ใส่แบบนี้ได้เลย นี่ ประมาณนี้ นี่นะคะ ตรงข้างหลังก็จะนี่ สามารถดึง ที่ฮูดได้นะคะ ที่หมวกใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ก็มี ที่ดึง ด้วย ส่วนกระเป๋าเมื่อกี้นี่เพิ่งเจออีกอันหนึ่ง คือจะมีกระเป๋าตรงนี้ข้างในเป็นแบบแมสนะคะ เป็นแบบถุงตะข่าย นี่กระเป๋าตรงนี้เป็นแบบซิป เนื้อผ้าก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถเปิดได้ ในกรณีที่เหมือนเราไปสกีแล้วเราอยากใช้แจ็คเก็ตตัวเนี้ย มันจะได้ไม่แคบที่ขา เพราะมันเป็นแบบแบบมิดตาย ชอบมากเลยที่กระดุม แล้วก็ซิปคืออย่างดีอ่ะ อืม ก็มี Canada Goose กระดุม อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็คือ สามารถทำให้มันเข้ารูปได้นะคะ นี่พอเราดึง